เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตข่าวหรือแจ้งข่าวสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มกันนะคะ ครม.ไฟเขียว หก แนวทางแก้ปัญหาราคาปาล์มตกต่ำ ตามมติกนป.กำชับผู้ค้าน้ำมันตามมาตรา เจ็ด รับซื้อ บีหนึ่งร้อย อย่างเคร่งครัด เพื่อให้การแก้ไขปัญหาด้วยความรวดเร็วและสอดคล้องกับสถานการณ์หวังเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลกนะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โดยนางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้อัปเดตในการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ สี่ทับหกเจ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ครม.มีมติรับทราบสรุปมติการประชุมกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติหรือกนป.ครั้งที่ หนึ่งทับหกเจ็ด ตามที่คณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติเสนอนะคะ โดยการประชุมกนป.ครั้งที่ หนึ่งทับหกเจ็ด เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา พิจารณาเรื่องต่างๆโดยสรุปมติประชุมได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง ทบทวนคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการและคณะทำงานขับเคลื่อนกลไกบริหารจัดการเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำมันปาล์ม ปัญหาปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์ม ห้า จังหวัดภาคใต้ สอง แนวทางแก้ไขปัญหาราคาปาล์มตกต่ำ จากการประชุมหารือ สาม กระทรวง กรณีปัญหาราคาซื้อขายไบโอดีเซลหรือ บีหนึ่งร้อย กับผู้ค้าน้ำมันมาตรา เจ็ด แห่งพรบการค้าน้ำมันเชื้อเพลิงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มอบหมายกระทรวงพลังงานพิจารณาขอความร่วมมือผู้ค้าน้ำมันตามมาตรา เจ็ด แห่งพรบการค้าน้ำมันเชื้อเพลิงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ รับซื้อน้ำมันไบโอดีเซลหรือ บีหนึ่งร้อย ตามราคาประกาศจากสำนักนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงานและให้นำเสนอคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจเพื่อทราบต่อไปนะคะ สาม การปรับเพิ่มความถี่ในการแจ้งข้อมูลรับซื้อผลิตและราคาผลปาล์มและราคาน้ำมันปาล์มของโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มโดยเห็นชอบการปรับเพิ่มความถี่ในการแจ้งข้อมูล ซึ่งก็ได้แก่ หนึ่ง ปริมาณการรับซื้อ ปริมาณการใช้ ปริมาณคงเหลือ ราคา ราคารับซื้อผลปาล์ม และอัตราเปอร์เซ็นต์สกัดน้ำมันที่ผลิตได้นะคะ สอง ปริมาณผลิต ปริมาณการจำหน่ายและรายละเอียดการจำหน่าย ปริมาณคงเหลือ และสถานที่เก็บน้ำมันปาล์ม จากเดิมให้แจ้งข้อมูลณวันสิ้นเดือนเป็นประจำทุกเดือน เป็นให้แจ้งข้อมูลเป็นประจำทุกวันตามแบบแจ้งที่เลขาธิการกกร.
หรืออธิบดีกรมการค้าภายในกำหนดนะคะ ทั้งนี้ให้มีการใช้มาตราดังกล่าวในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉิน หากกำหนดเป็นข้อกฎหมายและมีการประกาศใช้แล้ว เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงและคลี่คลาย สามารถทบทวนแก้ไขปรับเปลี่ยนให้ยืดหยุ่นหรือยกเลิกได้ทันทีโดยให้กรมการค้าภายในรับข้อสังเกตและข้อเสนอจากที่ประชุมนะคะ มาพิจารณา มาประกอบการพิจารณาก่อนนำเสนอคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการต่อไป สี่ การคงมาตรการการใช้น้ำมันดีเซล บี เจ็ด มอบหมายให้กระทรวงพลังงานพิจารณาคงมาตรการการใช้น้ำมันดีเซล บี เจ็ด ต่อไป โดยมอบหมายฝ่ายเลขานุการ กนป.ทำหนังสือแจ้งสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน ในฐานะฝ่ายเลขานุการ คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.เพื่อทราบและเสนอกบง.เพื่อพิจารณาต่อไปนะคะ ห้า การพัฒนาอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์ม มอบหมายให้คณะอนุกรรมการพิจารณาดำเนินการพัฒนาอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการตลาดปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มอย่างยั่งยืน โดยมีประเด็นที่มอบหมายให้คณะอนุกรรมการพิจารณาตามบทบาทนะคะ อำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เช่นการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้เพียงพอต่อการเพาะปลูกของเกษตรกร และการแปรรูปของโรงงานสกัดการขยายพันธุ์ปาล์มคุณภาพ และการจัดฝึกอบรมเกี่ยวกับเพื่อยกระดับมาตรฐานผลปาล์มน้ำมันที่เข้าสู่ตลาดเป็นต้นนะคะ หก ขับเคลื่อนการสร้างมูลค่าเพิ่มปาล์มน้ำมันในระยะเร่งด่วน มอบหมายกระทรวงอุตสาหกรรมโดยสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม พิจารณาดำเนินการเพื่อขับเคลื่อน พัฒนาสินค้าจากปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มที่มีมูลค่าสูง โดยรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่ามติที่ประชุมนี้เพื่อให้แก้ไขปัญหาน้ำมันปาล์มและน้ำมันปาล์มมีความรวดเร็วและเหมาะสมมากยิ่งขึ้น รวมทั้งการบริหารจัดการด้านราคา และปริมาณปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีข้อมูลประกอบการจัดทำแนวทาง และมาตรการแก้ไขปัญหาให้ทันต่อเหตุการณ์นะคะ เพื่อให้ราคาผลปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มมีเสถียรภาพ ทุกภาคส่วนในอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมัน และน้ำมันปาล์มได้รับความเป็นธรรม และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลก ซึ่งจะส่งผลให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจของประเทศ นี่คือความคืบหน้านะคะ ครม.ไฟเขียว หก แนวทางแก้ปัญหาราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำ ตามมติกนป.กำชับผู้ค้าน้ำมันตามมาตรา เจ็ด รับซื้อ บี หนึ่งร้อย อย่างเคร่งครัด อัปเดต สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด